เหน่งพี่ว่าเองไอ้ผมที่ปักออกมาเองไปถอนออกซะบ้างเถอะ
ทำไมพี่ผมกำลังดก
ลากผมไปพันเส้นสมองยุ่งไปหมดเลยเนี่ย มันน่าจะยาวขึ้นไอ้ยี่มันยาวลงไปหรือเปล่า
กดดันผมอะ
คุณอย่าไปมองมันดิ
ไอ้ไร กูจะซื้อสักเครื่องหนึ่งอธิบายใหม่ดิ
ไม่ได้โทษมันหรอกต้องโทษไอ้เนี่ยมึงไปมองมันแล้วกดดันมัน
เดี๋ยวไม่ผมไม่เห็นหลายครั้งแล้วจริงพี่เน่งอ่ะบางทีเขาไม่ได้ tie-in ผิดหรอก
ไปได้
มึงเอาไปแกล้งเขา มามึงลองไป tie-in พี่เน่งมาทำแบบมันดิ
มา
ที่มันทำกับพี่อ่ะ
ทำแบบที่มันทำมึงเมื่อกี้เนี่ยอ่ะ
เอาไปเลย
มามึงทำแบบมันเลยนะ
ไอ้คล้องไหนบอลนะ
อ่ะ
เน่งเนี่ย
ไป
พี่เน่งเอาที่มันชอบทำให้พี่เสียสมาธิอ่ะ
อ่ะมึงนะ แบบเมื่อกี้อ่ะมึงเอามา
แม่กำลังพูดถึงเรื่องอะไรดูดๆได้ยินนะฮะ
มาไกล
ถ้าพูดถึงเรื่องดูดๆนะฮะเวลานี้แล้วก็ต้องยกให้เครื่องนี้นะครับผมเครื่องดูดฝุ่นเทอร์โบสตาร์เวลนะฮะ
เวลอะไร
จะเป่าลมดูดไรฝุ่นหรือทำความสะอาดโซฟาผ้าม่านในรถยนต์ก็ทำได้แบบสบายมากครับพี่
โอ้ยเหี้ย นี่ขนาดให้แก้เขามึงยังติดเองเลยอ่ะ